สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกๆท่านครับ อาครับวันนี้ช่วงเที่ยงๆของวันที่ ยี่สิบเก้า ครับพฤศจิกายนครับเดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ สี่สิบ ครับ เพื่อพา เอฟ ซี ทางช่องครับมาติดตาม ตัวเลขแนวทางครับโค้งสุดท้ายท้ายสุดครับของปู่ สี่สิบ กัน อ่าวันที่ ยี่สิบเก้า กันแล้วนะครับว่าปู่สิเน้นย้ำโค้งสุดท้ายเป็นตัวใด อ่าหรือว่าเลขความฝันของปู่นะครับที่ทางช่องเฮาได้ปล่อยคลิปไปแล้วนะครับ อ่าเลขความฝันสิยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมบ่หรือสิมีเพิ่มเติมจังใดและ แนวทางสูตรคำนวณของปู่ ตัวเลขสิถูกอกโดนใจ เอฟ ซี ทางช่องกันซำใดนะครับ อ่าเขามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกัน อ่าครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮาเข้าไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกัน พร้อมมาเบิ่งตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายกันกับปู่ สี่สิบ ครับ
เอาความมาตั้งติ เอาโค้งสุดท้ายปูแล้วบัดเนี่ย
เขา เขาเขาบอกศูนย์เก้าก็จะไป บอกไปได้อีก
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการค่ะ
เออพร
ครับ
เอาได้สิเปิดดวงให้
ครับ
เอฟ ซี เด้อค่ะ
ครับ
อธิษฐานจิตเอาเด้อค่ะ
ครับปู่
ค่ะ
พร
รายชื่อ เอฟซี
พร
ค่ะ
ครับมาเปิดดวง แล้วก็ เอฟ ซี ก็รอโค้งสุดท้ายปู่
แม่นค่ะ
โค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้ง
สิมาเอาโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี ค่ะ
สุดเต็ม โค้งสุดท้าย
ปูยังย่ำตัวเก่าอยู่เนาะค่ะ
ไม่มีเปลี่ยนแปลง
บ่มีเปลี่ยนแปลง ค่ะ
เลขฝันยังคือเก่า
ปู เลขฝันกับตัวเก่าเด้อค่ะ
ก็มาจากหันละ
ค่ะ
จุดเต็ม
เอา เอฟ ซี ทางช่อง แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
ย้ำให้แล้ว ทั้งบนทั้งล่าง
ปูบอกว่าย้ำให้แล้ว
ทั้งตัวทั้งตัวกลมๆมัน
เลขฝันนั่นเป็นตัวเก่าตัวเดิมนะครับเอฟ
ค่ะ
ซี
เลขคำนวณก็เป็นตัวเก่าตัวเดิม สองหลักสิบล่าง เด่นสองกับหกเด้อค่ะ แต่ก็ยังสองหลักสิบล่างคือเก่าเนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ
นี่อยากได้ตัวเต็มมัน ตัวเต็มก็มี
ชุดเต็มยับไปพออะไร
ชุด
เอา
เต็มงวดที่ยี่สิบเจ็ดแต่แดง
เอาออกนะเลขสอง
ชุดเต็มนะ
ไม่ไม่เออ ค่ะ ยังฝันดีคือเก่าบ่ล่ะค่ะปู
ซ้ำเก้าหนละ
แคปหน้าจอเด้อค่ะ
ครับ เลขสูตรคำนวณปู หาตัวตรงได้ไหมว่าปู เป็นงวดที่เท่าไรปูนี่ยี่สิบเก้า
งวดที่ยี่สิบเจ็ดของของของลาง ลางงวดที่ยี่สิบเจ็ด
โอลางในงวดที่ยี่สิบเจ็ด
บนงวดที่ยี่สิบเก้า
ครับ
ห้าคู่ตรงเนี่ยจะเป็นนักสิ ตัวตรง
ครับ
นี่บนมันว่า
ครับปู
อันนี้งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเขาเน้นขี้
ค่ะ
หกคู่แต่ว่าเขาฟันตัวเดียวคือหนึ่งหก หมดก่อน
ค่ะ
มักหนึ่งหกตัวนี้
เอาเขียนเอาลงเลย เขียนเอา เขียน เขียนเอาแล้วเนาะ
บัดนี้บัดนี้
อันนี้มันจะเป็นงวดที่ยี่สิบเก้า
ถ่ายเอาได้ก็ผมถ่าย
ค่ะ
เฉพาะนี่ล็อกตัวนี้ด้วยนี่ ตัวนี้งวดที่หกสิบหก
ค่ะ
เลขเด่นมัน เก้ากับศูนย์งวดที่หกสิบหกอันนี้งวดที่หกสิบห้างวดที่แล้วนะศูนย์กับหนึ่ง เข้ามักตัวตัด ได้เอาหกหนึ่งหนึ่งหกให้ ได้ได้นี่
นี่เลขคำนวณนี่พอดีก็ส้นกับเลขความฝันเนาะ
มันส้นกัน
แม่น
ครับ
มันส้นกับความฝันแต่ว่าในความฝันเนี่ยมันอยากเป็นเลขล่างหมดเลยแต่อยากอยากว่าเป็นเลขล่างหมดเลย
ชนกัน
แต่ว่ามันเป็นบ่มีในล่างมันก็เลยมาส้นแต่ ทางคำนวณดี ส้นกับบน
อืม
บ่บ่ว่าแต่
ครับ
อันนี้จะเป็นงวดที่ยี่สิบเก้านี่
ฝัน ค่ะ
ครับ
ตัวนี้นี่เฉพาะหาคู่นี่ งวดที่ยี่สิบงวดที่ยี่สิบแปดมันจะได้เจ็ดคู่นี่
ครับปู
งวดที่ยี่สิบแปดมันจะได้เจ็ดคู่ตัวนี้
เด่นสุดก็คือศูนย์เก่านะครับ เอฟ ซี สดกับเลขความฝันปูเด้อครับ
ค่ะ
หนึ่งเก้าสามเก้าศูนย์สามศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
อ่าเป็นตัวร่องเป็นพระเอกเป็นพระร่องน้ำกันนะครับ
บ่ บ่ว่าแต่ฝันเดะ เอฟ ซี บ่ว่าความฝันปู่ บ่ว่าคำนวณ บ่ว่าแม่ครัวจุดธูป สิเป็นตัวเดียวกัน
เป็นบังเอิญเนาะ
แม่น สิเป็นตัวเดียวกัน ของแม่ครัวก็เก้าเก้าศูนย์
ครับ
ปู่ก็ฝันศูนย์เก้า คำนวณก็ยังมีศูนย์เก้า แม่นบ่ค่ะ
อืมเลขคำนวณล่างสองศูนย์สองหนึ่งสองสี่สองห้าสองหกสุดล่าง
ค่ะ
เอ้สองศูนย์ปูมันยังยืนยืนคุยกับมอมเพิ่นบวชใหม่
ค่ะ
ฝันว่าไอ้เห็นผู้เฒ่าที่ที่ตายไปแล้วบ้านเฮาเอิ้นมาล่างนี่เนาะ
อืม ค่ะ
ว่าไอ้ผู้เฒ่านี่เอาเงินมาให้ยี่สิบบาท โอ้มาส้นกับเลขสูตรคำนวณปูนี่เลขความฝันมอมที่บวชใหม่นะครับ เอฟ ซี
ตรงกับคำนวณ ข้างบน เขาเล่นเน้นเลขฝันไปได้เด้นี่
ครับ
แต่ว่าที่แน่ๆมันนี่ห้าคู่นี่ ห้าคู่สถิติมันเดินมายี่สิบแปดงวดติด
ครับ
ห้าคู่
ถ้าเขาวันนี้คือ
งวดที่ยี่สิบแปดนี่มันจะได้เจ็ดคู่ แต่ว่าเขาบ่มัก ถึงมันเดินมายาวจังสิแม่เขาเขาก็เลยเอา
ครับ
ฟันเน้นๆขึ้นหนึ่งหกงวดก่อนนะ
ครับ
นี่เขาฟันตัวนี้ หนึ่งหก มันเป็นมาออก เด่นที่ศูนย์คือเก่า
แต่คิดไม่เขียน
โอ้ ยังบ่ลืมสมุดสกริปต์
สัมผัสไปแล้วถ้าถ้าเวลาพ่อโอเคเด้อ
<laughs>
เวลา
นี่เด้อค่ะ
เขียนเป็นไปราคา
ตามนั้นตามนั้น
ญาติโยม ญาติโยมผู้เพิ่นมาเปิดดวงนำ
สรุปให้แล้ว
ปู่ค่ะ
มันก็ตัวเดียวกันในรายเลขล่าง
ค่ะ
ก็เขาวิ่งตัว สองกับหก งวดก่อนเขาวิ่ง เขาวิ่ง หนึ่งกับแปดงวดก่อน
แม่มาจากทางใดน้อค่ะแม่นี่
มาจากทางอำเภอวานอน
โอ้โศกหมันกันในบ่ค่ะแม่งวดที่ผ่านมา
วานอนนิวาส
โชควันนี้ละ
นี่โศกงวดนี่ละแม่นบ่ค่ะ
แม่น
เอาให้โศกมันหมานเด้อ ผู้เดินมาทางไกลก็ได้
มาเอาโชคของปู
แม่นค่ะ นี่เด้อค่ะ
ตามนี้ชัดเจน
ค่ะ
ไม่ต้องเยอะ
ค่ะ เอา แม่ครัวมาเปิดดวงให้ เอฟ ซี แล้วก็มาตามโค้งสุดท้าย
ขาลง
ของปู่สี่ศูนย์
ขากล่องลงอีกนิดนึงเลยขากล่องลงอีกนิดนึง
ฮะ มันเห็นอยู่เด้อล่ะ
มันเห็นชุดเข้าไปอีก ให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอครับ
อ่า
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกะ โอเค ครับแคปหน้าจอครับ นี่ล่างแล้วก็ชุดบน เอฟ ซี ก็แคปไปแล้วนะครับ อ่าตอนนี้เขาก็สิให้ปู
ทำพิธี
นะครับทำพิธีเปิด
เปิดดวงให้เอฟซี
ดวงให้
เนาะค่ะ
ครับคุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางมาจากวานอนเนาะแม่เนาะ
อ่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
มาจากวานอน
อ่าสุดท้ายนี้นะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณปูนะครับที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี ทางช่องได้มีโชคมีลาภกัน
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ให้ เอฟ ซี เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ค่ะ ให้ถูก
สุขๆมันๆ
ให้ถือเลขรางวัลที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ
ครับ
คลิปหน้าพอกันไหมเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สาธุครับปู ครับหลังจาก เอฟ ซี รับชมรับฟังครับแนวทางตัวเลขครับจากปูสี่สิบเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวเลขแนวทางกะแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ คุณพ่อคุณแม่ได้มีโชคมีลาภกัน ในวันที่หนึ่งนะครับ หลังจากรัฐบาลประกาศผลให้ได้มีเฮกันสุขุสุขคน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ